ใครมีความโสดเรามีความสนุก เพลงฮิตติดชาร์ต มาเจอมาเจอที่ลูกทุ่งกรุงทน
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 3 ของรายการธนบุรีวาไรตี้ on TV กับเราทั้ง 3 คนนะคะเจ้าจ๋าน้องอ้อนแล้วก็วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนั่นก็คือคุณจอร์จเบนนั่นเองนะคะ
ครับ
กลับมาคุยกันต่อในเรื่องราวต่างๆ
ค่ะ
ที่ช่วงที่แล้วนี้คุณจอร์จก็เกริ่นไปคร่าวๆแล้วเกี่ยวกับเรื่องของงานเพลง
อืม ถูกต้องนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอ้อนว่าเรามาเจาะถึงเรื่องราวส่วนตัวนิดนึงแล้วกันนะคะ
ค่ะส่วนตัวแค่ไหนอะ
นอกจากจะเป็นศิลปินนักร้องแล้วอะไรอ่ะไม่ต้องหัวเราะ
ส่วนตัวแค่ไหน
ส่วนตัวแค่ไหนอะ
<laughs> นอกจากจะเป็นศิลปินนะคะที่ออกอัลบั้มเป็นนักร้องแล้วนะคะเห็นบอกว่ามีถ่ายแบบถ่ายแฟชั่นด้วยใช่ไหม
ครับ อ๋อใช่แล้วครับก็มีนิตยสารต่างๆนะครับแฟชั่นทั่วๆไปนะครับ magazine High Magazine มายา Channel มายาออนไลน์แล้วก็ แฟชั่นทั่วไปครับ
งานต่างๆที่เข้ามาติดต่อผ่าน
ทางบริษัทหมดเลยครับ
ค่ายโอ้โหนะ
อืมนะคะแล้วระหว่างการร้องเพลงกับการถ่ายแบบชอบแบบไหนมากกว่ากันเอ่ย
ชอบการร้องเพลงครับเพราะว่าเป็นตัวตนของเรามากที่สุดแล้วก็ทำให้เราได้พบกับแฟนเพลงในรูปแบบที่เป็นตัวเราจริงๆครับ
คราวนี้มีการร้องเพลงแล้วก็มีการเต้นด้วย
มีการเต้นครับ
อันไหนที่ชอบมากกว่ากัน
อืม
ระหว่างร้องเพลงกับเต้น
มันควบคู่กันผมชอบทั้งสองอย่างตอนแรกเนี่ยเป็นคนที่ชอบดูการเต้นแต่กลัวที่จะเต้นเพราะว่าไม่มีใครทลายกำแพงผมได้เลย
อืม
ค่ะ
ตรงนี้เพราะว่าขี้อาย ครับ
อ๋อ
จนกระทั่งได้มาเรียน3ปีกว่าๆนะครับจนออกมาเป็นอัลบั้มชุดนี้ก็เลยกล้าที่จะเต้นแล้วก็ชอบที่จะเต้นไปเลยตอนนี้ ครับ
อืมค่ะแล้วมีการเรียนเต้นด้วยใช่ไหมคะ
มีการเรียนเต้นครับ
แล้ววันแรกที่ไปเรียนเต้นเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
โอ้โหกลับไปบ้านนี่จะร้องไห้เลยครับปวดขามากแบบ
ปวดขามากเลยใช่ไหม
คือไม่คิดว่ามันจะยากขนาดนั้นครับแล้วก็ รู้สึก อุ๊ยเราจะทำได้เหรอเห็นในทีวีเราเพิ่งได้แบบ step ต้นๆนะแต่แบบ
อืม
ไประดับนู้นแล้วอ่ะเราจะทำยังไงถึงจะไปได้ขนาดนั้น
อืมนะคะ
แต่ว่าก็จะบอกว่าผมเป็นคนที่อาจเรียกว่าโง่เลยดีกว่าในเรื่องของการเต้นก็คือใช้ take time มากกับการที่เรียน3ปีกว่าๆได้ประมาณเนี้ยครับ
คือคุณจอร์จยังไม่มีพื้นฐานในการเต้นมาก่อน
ไม่มีเลยแต่ชอบดู
อาศัยว่าใจรัก
อาศัยว่าใจรักจริงๆครับ
อื
แต่ว่าใจรักแต่ว่าไม่มีคือต้องพยายามด้วยเพราะว่าผมใจรักแต่ร่างกายมันไม่ไปอย่างที่เรา
ม
อืม
สั่งสมองไม่ไปแต่ว่าอยากได้อย่างเงี้ยทำยังไงดีทำยังไงดีทำยังไงดีท่องอยู่ในใจทุกวันว่า
ค่ะ
ต้องทำได้ต้องทำได้นะแล้วก็ทำได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าสัญญาครับว่า จะทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆครับผม
นะคะ
ด้วยเกียรติของลูกเสือสามัญ
เอ๊ะ เอ๊ะสัญญานี้2นิ้วหรือ3นิ้ว อ่ะสาม
สาม
สามหมอ
หรือว่าสอง
สองนิ้วนี่มันสู้ตายป่ะ
สองก็แบ๊วนะ
<laughs> ไป
อานะคะ
เป็นลูกศิษย์ของใครคะในส่วนของการเรียนเต้น
ก็ อือฮึ
เรียนเต้นเป็นลูกศิษย์ของครูอู๋เปรมจิตครับ
อ๋อผู้โด่งดังในการเต้น
ครับผม คนสอน ผู้โด่งดังใช่ครับจะบอกว่าสุดยอดจริงๆสามารถทลายกำแพงของผมได้หมดเลยทำให้ผมไม่อายที่จะเต้น
เลย ครูอู๋ดุไหมคะ
ไม่ดุครับแต่ว่าเป็นคนจริงจังกับในเรื่องของงานมากกว่าแล้วก็
ทราบมาว่าเคี่ยวมาก
เคี่ยวเหรอครับไม่เคี่ยวนะครับ <laughs> เป็นคนน่ารักครับเป็นคนใจดีซะด้วยซ้ำถ้าเอาเข้าจริงๆแล้วนะครับผมเป็นคนใส่ใจในทุกๆรายละเอียดมากกว่าครับ
อื ม ค่ะนะคะก็ ในที่สุดก็ได้มาเรียนเต้นเป็นเรื่องเป็นราวนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็โอเคเต้นเป็นระดับหนึ่งแล้ว
ครับ ระดับหนึ่งครับ
นะคะต้องมีแบบว่าศิลปินหรือว่า idol ในดวงใจดีกว่าที่เรารู้สึกว่าเขาเต้นเก่งจังเลยอะเราชอบ
อ่า
เรนครับเรนแล้วก็เซเว่นสองคนนี้จะบอกว่า
จังเลย
ผมชอบดูทุกๆเพลงของเขาเลยนะครับแล้วก็รู้สึกได้ว่าการ movement ของเขาหลายๆหลายๆอย่างคือออกมาแล้วมันเป็น born to be เกิดมาเพื่ออย่างเงี้ยโดยเฉพาะเลยโดยที่หาตัวจับยากมากๆครับแล้วก็ยังไม่เห็นศิลปินคนไหนในเมืองไทยทำได้อย่างนั้นด้วย
อืม
ครับผม
ถ้าเปรียบเรากับเรนดีกว่าเอาเราได้สักกี่เปอร์เซ็นต์ละของเรนในตอนนี้
โอ้ผมได้ประมาณ2%จาก100ได้มั้งครับ
ไม่จริงอ่ะ
โอ๊ยไม่จริงน้อยจัง
<laughs> โอ้
ให้คะแนนตัวเองน้อยมาก
นะแต่ว่าสัญญาครับว่าจะพยายามพยายามครับคือไม่กล้าไปเปรียบกับระดับนั้นหรอกครับแต่ว่าคือใช้คำว่าพยายามดีกว่า
อืม ค่ะแต่ทุกวันนี้ก็ยังมีการเรียน
ตั้งใจ เรียนครับ
เพิ่มเติมอยู่เรื่อย
จะบอกว่าการเรียนไม่มีที่สิ้นสุดอยู่แล้วครับสำหรับทุกๆทุกทุกๆแขนงเลยไม่ว่าจะเป็นการเรียนเต้นหรือว่าทุกๆอย่างเลยครับผม
ค่ะแล้วก็ในส่วนของการเรียนร้องเพลงล่ะคะเรามีการเรียนเพิ่ม่เติมหรือเปล่าเอ่ย
ๆเออใช
เรียนร้องเพลงก็เรียนเพิ่มเติมตลอดเวลาครับทุกวันนี้ก็ยังเรียนร้องเพลงกับคุณครูนิ่มสีฟ้าด้วยนะครับผม
ว้าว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 
ว้า
ใช่
วสุดยอดมากๆเลยนะคะ
ว้าว
ครับ
เรียกได้ว่าค่ายเพลงค่ายนี้ไม่ธรรมดาจริงๆเพราะมีการทุ่มเทให้กับศิลปินในสังกัด
ใช่เฉพาะเรื่องเรียนอย่างเดียวนะครับไม่เกี่ยวกับเรื่องของเพลงต่างๆครับคุณนิ่มจะมาช่วยสอนครับผม
นะคะเอาล่ะมาถึงช่วงนี้ไปเบรกกันดีกว่านะคะเพราะว่าก็มาถึงช่วงเขาเรียกว่าอะไรนะมีคำถามอีกเยอะที่เรายังค้างคาอยู่ค้างคากันอยู่มากมายนะคะเป็นว่าเดี๋ยวเบรกหน้านะคะเดี๋ยวจะมีการร้องโชว์สดๆด้วยใช่ไหมคะพี่จ๋า
ยังเหลืออีกเยอะเลย
อืม
นะคะเป็นว่าจะมาโชว์เพลงอะไรนั้นนะคะไปเบรกกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาเจอกันค่ะ
ใครมีความโสดเรามีความสนุก เพลงฮิตติดชาร์ต มาเจอที่ลูกทุ่งกรุงทน
อ้าว มอไซ
มาพี่ เร็ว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 นี่นะนี่นะนี่ ดู เร็ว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  ไปทำบุญ ไปไปไป
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัทคนธนบุรีจำกัด เรามีโปรแกรมทัวร์หลากหลาย พร้อมโปรโมชั่นพิเศษมากมายค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ทัวร์ทั่วไทยบริษัทคนธนบุรีจำกัดค่ะ เชิญค่ะ
เที่ยวสนุกสุขใจ สนใจโทร 02 801 3211 ถึง 14 ไป
ชัยภูมิ ที่สุดของแผ่นดิน
ชมความงามสะพรั่งของทุ่งดอกกระเจียวสีขาวและชมพู
พลาดไม่ได้จุดชมวิวถ่ายภาพที่โด่งดังทั่วโลก ความสวยที่ทำให้คุณสุขและเสียวสุดๆ ผาหำโหด
หรรษาลันละลันลากระโดดลงน้ำให้ฉ่ำใจที่น้ำตกไทรทอง ออกไปกอดฟ้ากอดน้ำ วันเดียวเที่ยวหนำใจ ไปกับบริษัทคนธนบุรีจำกัด
สำรองบัตรได้เลย 1,500 บาทสำหรับสมาชิก และ 1,700 บาทสำหรับบุคคลทั่วไป สอบถามเพิ่มเติม 0 2801 3211 14
ฝากดาวช่วยเตือน ฝากเดือนช่วยบอกคนดี ฝากลมช่วยที พัดพาเอาความคิดถึง ให้เธอได้โปรด รับรู้ความคิดคำหนึ่ง ว่าใครคนหนึ่ง ยังรักและยังผูกพัน ฝากดาวช่วยถามเมื่อยามที่ห่างกันไกล ได้ยินบ้างไหม เสียงใครที่เคยใฝ่ฝัน สัญญาครั้งก่อนพร่ำวอนกลางฝนด้วยกัน เสียงเพลงรำพัน ขับขานให้เธอหวนมา ลมฝน พัดเยือนเตือนใจยิ่งเศร้า ดังคอยเร่งเรา วันคืนที่เคยสัญญา กี่หยดหยาดฝน ปะปนเปื้อนหยาดน้ำตา หลั่งรินไหลมา บูชาความรักให้ เธอ ฝากคำย้ำเตือนอย่าลืมเลือนเลยคนดี หน้าฝนปีนี้โชคดีเราคงได้เจอ เสียงเพลงวอนว่า สัญญาอย่าลืมนะเออพี่ยังคอยเธอคอยนางกลางสายฝนพรำ ลมฝน พัดเยือนเตือนใจยิ่งเศร้า ดังคอยเร่งเรา วันคืนที่เคยสัญญา กี่หยดหยาดฝน ปะปนเปื้อนหยาดน้ำตา หลั่งรินไหลมา บูชาความรักให้ เธอ ฝากคำย้ำเตือนอย่าลืมเลือนเลยคนดี หน้าฝนปีนี้โชคดีเราคงได้เจอ เสียงเพลงวอนว่าสัญญาอย่าลืมนะเออพี่ยังคอยเธอคอยนางกลางสายฝนพรำ
ใครมีความโสด เรามีความสนุก เพลงฮิตติดชาร์ต มาเจอมาเจอที่ลูกทุ่งกรุงทน
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะกลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะคะกับเบรกที่ 4 ของเราค่ะธนบุรีวาไรตี้ on TV วันนี้หัวใจเราสองคนพี่จ๋ากับอ้อนนี่กระชุ่มกระชวยและกระดุกกระดิกมากๆเลยนะคะเมื่อมีหนุ่มหล่อๆมาเยี่ยมเยียนธนบุรีวาไรตี้ของเรา
นานๆจะมาอย่างนี้สักทีหนึ่ง
ถูกต้องแล้วละค่ะเมื่อเบรกที่แล้วนะคะคุณผู้ชมเราพูดถึงเรื่องราวของผลงานนะคะ
ค่ะ
งานอื่นๆนอกจากการร้องเพลงของคุณจอชไปนะคะก็คือการถ่ายแบบแฟชั่นต่างๆด้วยนะคะ
ครับ
มาในเบรกนี้นะคะเรามาเจาะถึงเรื่องราวของหัวใจ ส่วนตัวกันนิดนึง
จะเจาะตรงไหนดีอะครับเดี๋ยว
ตรงไหนดีคะพี่จ๋า
<laughs> ขอเจาะเองได้ปะ
เออ
เอาเจาะเองเอาสว่านมาด่วนเลยนะคะสาวๆนี่นั่งเกาะจอเลยนะคะตอนนี้เนี่ยคุณจอชมี หวานใจมีคนมาดูแลหัวใจข้างๆหรือยัง
อ๋อตอนนี้ครับผมก็อกหักอะครับ
โอ้จริงเหรอ
ก็ต้องหาแฟนแถวๆนี้ไม่รู้จะมีหรือเปล่าครับ
มีไปสมัครไหมคะพี่ตุ๋ยขอไปสมัครด่วนนะคะ
อืมฮะฮะ <laughs> อ๋อตอนนี้ก็คือยังโสดครับยังอยู่คนเดียวครับแล้วก็ตั้งใจทำงานอยู่ครับแล้วก็มีแฟนคนหนึ่งครับเอ้ยไม่ใช่มีแฟนมีลูกแล้วครับ
ยังอยู่คนเดียว มีลูกแล้ว
ครับลูกหมาครับ
อ๋อลูกหมาน้องหมาที่ยังเลี้ยงอยู่ใช่ไหม
<laughs> น้องหมาลูกสุนัขครับ
แม่เอ้ยตกใจหมดเลย
อืม <laughs> หัวใจหล่นที่ตาตุ่ม้เลยใช่ไหมนะคะแล้วถ้าหากว่าจะมีสาวสักคนหนึ่งหรือมีหวานใจสักคนหนึ่งมาอยู่ข้างๆเราเนี่ยต้องเป็น
โอ ย
ครับ
แบบไหนสไตล์ยังไง
โอ้โห
โอ้ย
เดี๋ยวนะยังไงดี <laughs> คืออย่างนี้ครับคือผมชอบคนจริงใจครับชอบคน
ไม่ถูกเลยนะคะ อืม
พูดอะไรกันตรงๆแล้วก็ เติมเต็มซึ่งกันและกันทำให้เรารู้สึกว่ามีความรักแล้วเรามีความสุขครับผม
อืม เคยเจอมาบ้างหรือยัง
แค่นั้น เคยเจอมาบ้างหรือยังก็มีบ้างครับแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่พร้อมผมทุ่มเทงานเอ้ยทุ่มเทตัวเองให้กับงานเพลงอย่างเดียวก่อน
จะบอกว่าถ้าเราจะคบกันเนี่ยเจ๊จ๋าก็จะเข้าใจนะ
ก็จริงๆเหรอ
เข้าหวานมากเลยอะ
เฝ้าศพอ้อนไปก่อน
ส่งอ้อนไปก่อน
ถูกต้องนะคะจะเกิดการศึกชิงหนุ่ม
อ่ะมาถึงเรื่อง ส่วนตัวสบายๆกันบ้างของสะสม
อืม
ของสะสมของผมนะครับก็จริงๆไม่เชิงสะสมตอนแรกก็ประมาณว่า <coughs> มีโอกาสไปเที่ยวต่างประเทศแล้วก็ไปเห็นฟาร์มแกะ
ค่ะ
แล้วก็ชอบแกะก็บอกเพื่อนๆบอกแฟนๆบอกแฟนแฟนเพลงอะนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีคนซื้อตุ๊กตาแกะนู่นนี่นั่นมาให้จนตอนนี้เต็มบ้านไปเลยก็กลายเป็นคนสะสมตุ๊กตาแกะไปเลยครับตอนนี้
ทุกอย่างที่เกี่ยวกับแกะ
ทุกอย่างที่เกี่ยวกับแกะก็คือ ไม่ทุกอย่างไม่ชอบพรมขนแกะอะไรมีความรู้สึกว่าทรมานมันแต่ว่าชอบตุ๊กตาแกะรูปแกะหรือว่าภาพเกี่ยวกับแกะหรือว่าใครจะปักคอติสเป็นรูปแกะมาให้อะไรเงี้ยชอบมากๆครับ
อ๋อ แกะดำรับไหมคะ
แกะดำไม่ดำนะครับ <laughs> ขาวอมชมพู
ขาวอมชมพู อืมนะคะ
หมายถึงปลาตัวขาวอมตัวชมพูเนี่ย
ประมาณนั้น เขาจะเป็นปลา นะคะมาถึงเรื่องอีกหนึ่งคำถามดีกว่าเห็นบอกว่าเป็นคนที่ชอบนั่งสมาธิ
อ่าใช่
อ๋อใช่ครับ
ใช่ไหมเป็นคนที่เป็นออกแนวกรรมฐานวิปัสสนาไปเลยหรือเปล่า
คือผมรู้สึกว่าการนั่งสมาธิเนะครับจะช่วยให้เรามีสมาธิในการทำงานในการพูดหรือว่าทำให้เราไม่ขี้หลงขี้ลืมอะไรเงี้ยครับซึ่งผมเป็นคนขี้ลืมมากๆเป็นคนเหมือนอัลไซเมอร์
ค่ะ
คืออย่างเมื่อวานเนี้ยผม
สะเทือนใจเรา
ที่ผมไปดูหนังกับจ๊ะจ๋าจำได้ไหมน่ะผมยังจำไม่ได้เลยว่าผมดูเรื่องอะไรแล้ววันก่อนที่ผมไปทานข้าวกันกับอ้อนนะครับผมก็จำไม่ได้ว่าผมไปร้านไหน
อื
อืมจำได้ไหมจำได้ไหมครับได้ป่ะครับ
ม จำได้นะ
เนี่ยผู้หญิงจะชอบจำไงครับแต่ผู้ชายจะไม่ชอบจำอ่า
ใกล้ๆนี่เอง
รายละเอียดเล็กๆน้อยๆไงจำได้หมดอ่ะ
อ๋อโอเคครับอ๋อจำได้แล้วใช่ไหมครับ
พูดอะไรกับจ้าจ๋าจำได้หมด <laughs> เก็บทุกรายละเอียดเหมือนกัน
<laughs>
<laughs> คืนนี้ขอนอนฝันหวานทีเดียว
อ๋อโอเคนะคะก็เป็นคนที่นั่งสมาธิแล้วรู้สึกว่าทำแล้วเนี่ยหรือว่านั่งสมาธิเราได้อะไรจากตรงนี้บ้าง
ได้ความสงบข้อหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ ทำให้จิตใจเรารู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรร้ายๆในแต่ละวันนะครับผ่านเข้ามาหรือว่ามีปัญหาอะไร ใช้สติในการแก้ปัญหาแล้วก็ มันจะมีพอมีสมาธิปัญญามันจะเกิดครับ
อื
สติ
โอ้
ม
มาปัญญาเกิด
อันนี้เป็น วิชาธรรมะนะครับ
สาธุ
สาธุด้วยคน
สาธุครับ
<laughs> ด้วยคนนะคะ
เอามีสิ่งนี้อยู่ด้วยเลย
จะบอกว่าเรามีเสื้อนะคะ BB Record
อ้าว BB Record เขาจะมีเสื้อ
ใช่
ที่คล้ายประจำ
ใช่ตัวนี้เลยครับ
เป็นธีมเดียวกัน
รายการ นี่เขาบังคับใส่หรือเปล่า
ไม่บังคับครับคือว่าศิลปินทุกคนชอบที่จะใส่เสื้อ BB Records
เวลาพูดเนี่ยไม่ยอม ไม่ยอมมองหน้าคุณหนุ่ย
ไม่บังคับครับชอบครับผมชอบเสื้อ BB Records เพราะมีความรู้สึกว่าเวลาเข้าบริษัทแล้วทุกๆคนใส่เสื้อ BB Records ทำให้รู้สึกได้ถึงความเป็นทีมเวิร์คครับ
ค่ะ
สามัคคีและอบอุ่นมากๆนะคือพี่จ๋าจะบอกว่า
สามัคคี อบอุ่นครับ
หุ่นของเรานะคะกับจอชเนี่ยมันแตกต่างกันมากนะคะเดี๋ยวหันมานี่ก่อน
คือเสื้อนี่ก็เหมือนกันนะ
เสื้อเหมือนกัน
เสื้อเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
อะไรที่แตกต่างคะ
แต่
จงระบุความแตกต่าง
อันนี้ต้องแบบว่าตัดสินเอาเองแล้วกันนะคะแตกต่างมากๆนะคะ
อันนี้เขาก็กำลังโชว์
โชว์
เป็น มิวสิกวิดีโอใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะ
มิวสิกวิดีโอใช่ครับ
ที่คุณจอร์จ นำมา
อันนี้เพลงชื่อว่าเบื่อคำขอโทษนะครับซึ่ง อันนี้เป็นที่ได้นางเอกมิวสิก
เป็นคุณ
คุณซิริต้าเจนเซ่นมาเล่น
อ
อ๋
ให้ผมนะครับยังไงก็
ื
อ
ม
ลองติดตามกันดูว่า ผมเข้าบทกับริต้าแล้วผมตื่นเต้นประหม่าอะไรขนาดไหนยังไงลองดูกันนะครับ
ค่ะ
นะคะเดี๋ยวพูดถึง
เดี๋ยวนี้เรามาเจาะเรื่องเบื้องหลังดีกว่า
เออใช่แล้วนะคะ
ถามแค่คำถามเดียวใน MV นี้
ได้เลย
เจ้าหัวโล้นนั้นมันเป็นใครมาก่อนนางเอกมิวสิกอะ
อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอยู่ดีก็ย่องมาข้างหลังแล้วก็มา
อันนี้คำถามส่วนตัวมากเลยเนี่ย
<laughs> มีคนเข้ามาโพสต์เหมือนกันนะครับว่าเจ้าหัวโล้นนั่นเป็นใคร
นั่นน่ะสิ
ผมก็แล้วมันเป็นใครอะครับ
อืมฮึ
นั่นน่ะสิถึงมาถาม
<laughs> อ๋อเขาก็คือน้องชื่อน้องไทยนะครับซึ่งคนนี้ก็เป็นนายแบบคนหนึ่งครับแล้วก็มาเล่นมิวสิกวิดีโอให้
อ๋อ ค่ะ
อืมนะคะ
พูดถึงความยากง่ายในการทำ MV
ความยากง่ายคือในยากในส่วนตัวของผมผมเป็นคนที่พอทราบว่าเป็นริต้ามาเล่นโอ้โหนอนไม่หลับ
โอ้ยเกรงเลย
ตื่นเต้นคือเกรงเพราะว่าเขาเป็นนางเอกระดับนั้นแล้วแบบสวยขนาดนั้น
ใช่อืม
แล้วพรุ่งนี้ต้องเข้าบทกับเขาอะ ตื่นเต้นมาก
นอนไม่หลับละสิ
แต่ก็ไม่ตื่นเต้นเท่านั่งอยู่ตรงนี้นะครับ
นึกแล้ว
โอ้ ยว่าแล้วเชียวนะคะ
ตลอดเวลา
พูดถึงความรู้สึกที่ทำงานร่วมกับริต้าดีกว่าเป็นยังไงบ้าง
ใช่ตื่นเต้นแล้วก็ ประหม่าทุกอย่างเลยแต่พอได้ร่วมงานกันจริงๆ ความเป็นกันเองความมืออาชีพของริต้าทำให้ งานผ่านออกมาได้โอเคที่สุดเลยครับ
ใช้เวลาในการถ่ายทำ MV นานแค่ไหนเอ่ย
ถ่ายทำ MV ใช้เวลา2วันครับมีวันหนึ่งที่เป็น ลายของเรื่องและอีกวันหนึ่งเป็นลายของการเต้นครับผมซึ่ง จะมีฉากตกน้ำตกท่าเทคแบบหลายเทคมากเพราะว่าผมเชื่อไหมครับว่า
อืม
ผู้กำกับทำงานละเอียดมากในการสมมุติว่าจะต้องตกน้ำผมก็ต้องตกน้ำจะต้องผายมือไปอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่กลายเป็นว่าอ๋อมือมันไม่ได้อะจอร์จต้อง45องศาเป๊ะนะ อ๋อตกนะอ่ะขึ้นมาไดผมไม่แห้งใหม่เป่าใหม่ทุกอย่างเพื่อที่จะ
เพื่อที่จะลงไปใหม่
ตกไปไหม
ลงไปใหม่อ่ะพอลงไปปุ๊บจอร์จน้ำมันไม่สวยอ่ะมันกระเด็นไม่โอเคจอร์จลงไปอีกทีนึง
โอ้
ขนาดเนี้ยครับประมาณเกือบ10เทคอะครับ
โอ้ย
สำหรับ
ผู้กำกับที่ละเอียดขนาดนี้บอกชื่อหน่อยดีกว่า
ครับชื่อพี่ออครับ
พี่ออกเขี้ยวไหมคะ
พี่ออ เคี่ยวไหมเป็นคนทำงานละเอียดดีกว่า <laughs> อย่าไปพูดว่าเคี่ยวเคี่ยวเขาทำงานละเอียดครับละเอียดแล้ว
เรียกได้ว่างานแต่ละเม็ดนี่ไม่ให้ผ่านได้ง่ายๆ
ใช่ ไม่ใช่ เน้นภาพสวยแล้วก็
จริงๆภาพสวยขอยืนยันเลยนะคะเพราะดูมาแล้ว
ภาพสวยภาพสวยมากๆครับผมก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่ออแล้วก็มีมิวสิกวิดีโอสวยๆออกมาแล้วก็เป็นเพลงแรกที่ทำให้ผมได้พบกับแฟนเพลงด้วย
อืม เอาละค่ะ
เพลงนี้
นะคะ
มีแฟนเพลงเข้ามา
ก็มีเข้ามาตอนนี้ก็เลิกก็จะบอกว่ารับสมัครนะครับสะสมแฟนเพลงอยู่นะครับเข้ามาหาผมกันเยอะๆนะโอมจงรักจงหลง
สะสมด้วยนะคะเหมือนของสะสม
โอ้โหมี
มีเล่นของด้วยนะคะเอาล่ะมาถึงช่วงนี้นะคะช่วงสุดท้ายแล้วล่ะเดี๋ยวให้
ของจงรักจงหลง
จอชนะคะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางธนบุรีวาไรตี้สักนิดนึงละกัน
ได้เลยครับสำหรับคุณผู้ชมทางธนบุรีวาไรตี้นะครับกับผมจอชเบนนะครับทำงานเพลงชุดนี้นะครับกับงานเพลงซิงเกิลแรกเลยนะครับเบื่อคำขอโทษตั้งใจทำอย่างเต็มที่เลยนะครับตลอดระยะเวลา3ปีกว่าๆที่ผ่านมาผมก็มีการฝึกร้องฝึกเต้นทุกๆอย่างเลยนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าคือตั้งใจในทุกๆรายละเอียดใส่ใจในทุกๆรายละเอียดเลยนะครับตอนนี้ผมทำมาถึงขั้นนี้แล้วนะครับ
ค่ะ อืม
งานของผมจะไม่ประสบความสำเร็จเลยนะครับถ้าหากว่าไม่ได้รับการตอบรับกับแฟนๆจากแฟนๆนะครับยังไงก็ให้โอกาสผมด้วยนะครับกับนักร้องน้องใหม่นะครับจอชเบนแห่งค่ายเพลงน้องใหม่ด้วยนะครับ BB Records ครับ
ค่ะนะคะแล้วก็มีการดาวน์โหลดเพลงอะไรหรือเปล่าเอ่ย
ครับตอนนี้นะครับสามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะครับทุกๆเครือข่ายเลยนะครับแค่โทรไปที่
ถ้าใครสนใจ
call center นะครับแล้วก็บอกว่าขอเพลงเบื่อคำขอโทษของ Josh Ben หรือว่าเพลง Excite นะครับไม่ใช่เฉพาะผมนะครับมีศิลปินหลายๆเบอร์ในบริษัทของ BB Records นะครับก็ตอนนี้ดาวน์โหลดได้หมดแล้วครับผม
อย่างนี้พูดถึงค่าย BB Records แล้ว
อือฮึ
ค่ะ
นะคะจอชสนิทกับใครที่สุดในค่ายนี้
อ๋อสนิทกับ น้องโน้ตมหัศจรรย์
อ๋อ
ครับซึ่งเป็นลูกทุ่งตอนนี้กำลังมาแรงมาก
ค่ะ ซึ่งคนละสไตล์กับเราเลย
คนละสไตล์แต่ว่าในเรื่องของเพลงคนละสไตล์แต่ว่าไลฟ์สไตล์มันคล้ายกันคือแบบอ๋อชอบไปเดินสวนจตุจักรซื้อสัตว์ซื้อต้นไม้ซื้อนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับก็เลยความรู้สึกเออสนิทสนิทกันแล้วก็น้องปุ้ยคล้ายกัน
ในการร้องเพลง ก็เลยสนิทกับพี่โน้ต อ๋อ
ครับคนนั้นก็
อันนี้ก็ได้เจอกันแล้วกับทีมงานของเราด้วย
คนนั้นก็ฮาดีโกะดี
ละค่ะเอามาถึงช่วงนี้เดี๋ยวเราต้องให้จอชเนี่ยนะคะ
<laughs> ครับ
โชว์สักนิดนึงก่อนจะจากลาคุณผู้ชมไป
โชว์เต้นหรือโชว์ร้องล่ะ
โชว์ร้องดีกว่าไหม
อ่
โอเค
พื้นที่เราจำกัด
า
โอเคครับ
มากในการเต้น
จริงๆแล้วมันมีท่าด้วยใช่ป่ะ
ใช่แต่ว่า ก็คือพื้นที่มันจำกัดเนาะ <laughs> จะทำตามผมไหมครับ
ไม่ทำอ่ะ
อ๋อเหรอ
ให้จอทำคนเดียว <laughs> โอเคตามนั้นแหละ
เดี๋ยวเราไปสอนกันส่วนตัวเนาะ
วันนี้จะมาโชว์เพลงอะไรเอ่ย
เบื่อคำขอโทษ
เบื่อคำขอโทษ
เบื่อคำขอโทษโอเค
ครับ โอเคครับ เบื่อจริงๆกับคำเดิมๆพูดมาซ้ำๆเธอคงไม่เคยจำว่ามันมากเท่าไรเกลียดจริงๆกับคำเดิมๆวันไหนสักวัน จะพูดให้เหมือนกันว่าขอโทษที่ไม่อยากฟังอีกแล้ว
เย
ขอบคุณค้รับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เสียงนุ่มมากเลยค่ะนะ
ใช่ แล้วไปดูใน MV เถอะ
นะคะก็ติดตาม MV
จะบอกให้
ทำไมเหรอ
ได้ที่ YouTube ใช่ไหมคะพี่จ๋านะคะก็คลิกเข้าไปได้วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเวลาหมดเกลี้ยงใช้เวลาอย่างคุ้มค่ากับธนบุรีวาไรตี้
คลิกเข้าไปได้
on TV นะคะวันนี้เรา3คนลาไปก่อนดีกว่านะคะเจอกันใหม่ครั้งหน้าติดตามนะคะว่าเราจะมีศิลปิน
<laughs> ครับ
ค่ายไหนเบอร์ไหนมานั่งพูดคุยกับเราที่นี่นะคะเวลาเดิมค่ะตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกาเป็นต้นไปด้วย
ค่ะ วันนี้ขอบคุณจอด้วยนะคะที่มา
ขอบคุณ
ขอบคุณนะค
ร่วมรายการกับเรานะคะวัน
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
ะ
นี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค
ะ
บ๊ายบาย
รับ
สู่ช่วงของน้องเหลือขอกับไอ้ยะครู
สวัสดีพี่โบด้วย
สวัสดีค่ะเหลือขอ
สวัสดี เดี๋ยว
อ้าวหายไปไหนอ่ะ อ้าวป๊อปปี้อ้าวป๊อปปี้มาทำอะไรอยู่ อุ้ยมานี่มานี่มานี่
ป๊อปปี้
อุ้ย
โอ้ย
ท่าทาง
ใครมีความโสดและความสุขเรามีความสนุกเราก็นำเสนอเพลงฮิตติดชาร์ตมาเจอมาเจอที่ลูกทุ่งกรุงทน